สติยังบ่พอมันก็นนนนยากแลพอสิ่งที่สภาพแวดล้อมมันมันยังมีผลกระทบต่อห้าหลายพอใจายังฝึกบ่พอควรจะฝึกพอก็เพืออพ่อามาหับการกระทบมาอยู่หับการกระทบให้มันได้ในชียยวิตประจําวันการฝึกสติก็ได้อย่๋ยโบ เราบ่มีความบ่มีบอสูงกับมื้อหนึ่งเนี่ยม่ได้มีเวลาได้อยู่กับตัวเองเลยสิมือหน้ามามาเชื่อปัญหามันก็รับการกระทบบ่ไร้มันก็เป็นทุกข์มันก็กระทบมากมันก็แกไปในทางทีิผิดแล้วทุกข์ใจกับไปดื่มเหล้าสินะไปเที่ยวนีมันก็เป็นการเทิ่มเพิ่มเป็นการทับทมกองไว้ ดัมมือหนึ่งหายอยู่กับตัวเองนไงมันก็ลดลงมันมันต้องทำสิ่พ้นทุกข์ห้อยจับทุกข์มันก็ต้องมันมันมันขาดบ่ได้การอยู่กับตัวเองกับการอยู่กับความสงบการอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเลยนะอยู่กับควารบวชไหว้เพื่อเป็นความเอาความวิเวกความสงบสิ่งแวดล้อมสงบ ซึ่งรอบตัวสึงบนี่เขาจึงใจเขามันจึงจะซส่งบเวลาเจอปัญหาเนี่ยมันก็ตั้งหับได้มันก็อยู่เห็นได้มันก็สามารถเห็นเห็นปัญหาได้ชัดเจนอันนี้เพื่อทางแก้ทุกข์หาเสือเขาอยู่ทำงานไปเลยนะเมื่อหนึ่งเขาบริยูกับความสุขเลยมันก็เขาก็เาก็ความทุกข์มันก็บ่มีทางลดลง มันก็ทุกเรื hmm. Luckily, moment, in regard, in go, Hence, ่อยๆนะทุกทุกเรื่อยๆทุกเรื่อยๆทุกเรื่อยแต่เวลาจะเอาเห็นทุกข์หรือเห็นโทษหรเขาก็เออเรื่มเบื่อหน่ายแล้ทุกข์เลยเขาก็เขาก็เพิ่มเวลาในการในการอยู่กับตัวเองนั่นแหละในการอยู่กับลมหายใจเป็นว่าการนั่งสมาธินั่นแหละการอยู่ความสุขนั่นแหละมันก็จะเพิ่มเวลากับตัวนี้ให้ไลยขึ้นไล่ขึ้นเรื่อยๆเบื่อเฮนโทษล่เมกับปอกมาเนี่ยปอกมาปอกหมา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 ความสุขมาทางพูนทุกข์ แต่เม like hmm. evet ื่อเรายังเห็นทวดพ่อขึ้นมาเจ็บบ่อจำนะเราก็ยุ่กับมันต่อไปเจ้าว่าจินเดบ๋นี้วางกินเวลานั่งสมาธิอยากวางก็ไหลเผื่อวางวางอยากมาอยู่วัดอยากวางตักกินแบบเหมือนโรงงานปฏิบัติบไ่ได้วางกินต่อโบต้องวางอย่างกักสมาธิวิธีไหนวางเดี๋ยวนี้ความบันเป็นตัวกันแม่น อันนี้ความจริงเลยเมื่อมันว่างทุธามันก็ต้องเสื่อมเพราะสิ่งใดมีสิ่งนั้นก็ต้องดับมันเกิดตั้งแต่แรกคือมันว่างมันมีความเกิดขึ้นมาแล้วเวลาเจ้าสิ่นั่งวิ่งเจาตั้งจิตไว้ละมีความหวังขึ้นมาละแล้วเอาความหวังนั้นมาเป็นสมาธิแล้วมาเลียนห้เจอนโบไปโบมาทั้งนโบข้างหนึ่งโบเกิดฝันเนี่ยก็เราเป็นสมาธิของเฮาละแต่ว่าสมาธิจริงมันโบเมย เป็นสมาธิที่เฮามันมากันเองสมมติกันมาเองแมนก็เลยบ่เจอสมาธิสมมติเหนื่อยๆเ่นนีเลยนี่สมมติสมมติเลยสือเจ้ารอคืนแบบนี้ได้เลยเวลาสินานสมาธิเ่าสิบวันนี้จากสมาธิเลยเชียงแต่สินานอืมคือทำนี้พอเรากับเหตุแบบนี้คู่มือคือทำนี้เราเหตุแบบนี้คู่มือแล้วสิปล่อยวางเองได้แบบว่าโอ้ยมันอันนี้ยังจังๆเข้าใจขึ้นมาเองแล้วนะมันเขาเหตุได้เลยวเนี

สำหรับเบื้องต้นมันต้องมีการตั้งเวลาการเข้าหาสิ่งแวดล้อมต้องไปหาคนที่มันอ่าคนว่าไปหาคนดีวาซะคนที่เป็นบัณฑิตเขาไปหานี่อย่าไปหาในสิ่งที่เป็นอันตรายมุขาลิเวียนเบื้องต้นเราต้ตั้งเวลาเามีการปฏิบัติธรรมมีการไปทำสังคมที่มันดีนน่ไได้้้หเงกิปัสวทล คนเดียวคนกินน้ำมูนไหลน,นะเป็นตัวเราไปเสร็จเลยมันเป็นทางให้ความเจริญรเราเรียนจากสังคมที่มันซื้อกลับมาซื้อลมที่มันเออเดเราตกต่ำนะ <c oughs> ต้องรเรียนต่นั้นมาเมื่อเราอยู่กับสังคมแบบใดเราก็อยู่กับสังคมเราเราก็เจอสังคมแบบนั้นเราก็เป็นแบบนั้นเมื่อเราหลุดออกมาสังคมดีเราก็เป็นดีเราสังคมบริเราก็เป็นบริ มันเป็นไปตามสังคมอันนี้มันเป็นจริงธรรมดาบริบริพิบริทึกเป็นธรรมดาเขาเสามนัคเื่อแล้ับิดเรานกสบเท่านัแม่กแม่เขาวน้องกันเนีเขาคยืนได้หเานังสมาธิเขาเคยตั้งใจว่าอยากให้เปลี่ยนองจยใจห่าโมกมันออกไปห่าน้องหางมมนแล้วันไี้กินเราหน่อยาเอียืนก่น บืองต้นที่เขายังติดอะไรประเภทนี้เาก็ต้องเห็นแบบนั้นแต่า้า์เขากที่มติประเเทนี้แล้วเาก็รักษาใจตัวเดียวจบอาหากินเล่าก็ตามกินกินไปรดรดบริเกี้ยวอะไรบริบริริพิบบริเกี่ยกับใจเพีแต่เมื่ใจเรามีสติโอ้แต่เราแต่เราแต่ใจเราบริยากินแต่เราไปตับสกมอันนี้บริพิบบริพิบบริการบ่า คือสมมติเขาได้เขาเขาสร้างเฮาวือว่าค่าแม่นะความแม่ก็ได้สร้างไปให้ด้านนั้นที่อันนี้ใช่ไหมทีไปคาพวกคาหมดคาเอียงไม้นี่เฮาในบริยาคเฮ็ดแต่เฮาเฮ็ดพอมันมีสิ่งแวดล้อมแบบนั้นมันเป็นขวาเคสมันเป็นข้อจํากัดมันเป็นข้อกําหนดเกินว่ากรรมมันนะกรรมมันกรรมเฮาอยู่แบบนั้นกรรมบังคับเฮ็ดแบบนั้นเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นแต่แต่เฮาบริยาคเฮ็ด ต่เฮาบ่มีส่วนร่วมใจเจตนามมันบ่่รวมมันก็เลยบาปบ่นักมันมันก็เลยบ่นักมันก็เลยบ่บ่ลงมันก็เลยบ่มืดมันมันยังมีความฮีเลโอตาป้ามีความละอายมันยังมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงมันยังมีสิทธิ์เออเทืิน้ามันยังมีความสงสารมันเออเทืิน้าเฮาสิอยู่กับสังคมดำนี้เฮาสิบ่ฆ่าสัตว์นี่เฮาสินี่มันก็ลืมมันมีความเป็นคนดีอยู่ได้อยู่หนิ ถ้าเฮาบริเฮ็ดด้วยความเิดตนาของเฮาเองเลยงเฮาเฮ็ดเพราะมันมีคอบังคับคือเฮาบริเฮ็ดแต่คอบังคับมันบังคับไม่ไปนี่คือเป็นคาราวาเหมอนมีมีมีคอบังคับแบบนี้นุ่งแบบนี้กินแบบนี้เทียบยบบนต้อันนั้นเป็นเรื่องของสังคมบร,บริบริเกียวกับใจเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดได้สะไปกินเหล้าจะไปฆ่าสัตว์หรือฆ่าได้ฆ่าได้บริเฮ็ด <laughs> <laughs> แต่เรื่องบาปต่างหากเลยบาปคืออยู่ในใจคือ ว่าว่าเน่ยเอาใจเฮ็ดเพื่อกินนี่ยเอากรบโบเลเฮ็ดเพื่อว่าสิฆ่าโดยความอยากฆ่าอยากพยาบาทโดยการเปิบนกุ everyone, Guru, ้อยามึงตายใช่ไหมเอาบริบปนแ้วเอาฆ่าเพื่อบริโภคให้มันอยู่ได้เพื่อเฮ็ดอันใดอันหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์เสว่าเอากินเพื่อเอาอยู่ได้นี่เพื่อสิมีชีวิตอยู่นี่นี่อันนี้เกิดจาการยูนิโซกันการการพิจารณาก่อนที่จะเฮ็ดอันใดอันึงเกิดจาการการเลี่ยงบาป นาจ๊ะการเลียเ่ยงความตกขตามแบบนี้เขาก็จะมีเออเมื่อไรเมื่อหนึ่งเขาก็สิบเมื่อมีโอกาสเขาก็สิบไปจังสิเสร็จนะเขาก็มีเมื่อมีโอกาสมาบวชเขาก็สิมาบวชเสร็จนะ<ม>ทาเป็นสิเลยมันมีความสำนึกอยู่ม,ม,ม,มันมีทางกรรระยมนเป็นคนดีระยมต่ถ้<ม>าเป็นาเฮ็ดไปเลยโดยความสนุกรืยความสะใจในนี้ผมมีกูบวกกับเลย<ม>กับมาบุไหน มันเป็นมีสตดที่เต็มที่เป็นมีสัาสที่คือความเพียรพิดลงผิดเหลือบุมบุมไปเรื่อยไปตามสังคมมันครบสังคมมันบังคับมันได้กับเป็นสังคมมาเลยก็เลยมีทางว่าสิเลยเืรอนของเขาเถอ่อยู่ในสังคมแบบนี้ก็สิเป็นแบบนี้ไปเลยคนแบบนี้เลยถ้าด้อยู่สังคมดีก็ก็ดีไปก็กลายเป็นคนดีไปเลยแต่คนยังมีสติยังมีความมีโลต้าป้าเนี่ยมาอยู่ในสังคมที่บอดี้มันกะยังมีโตยับยั้งกันโตสติ มันมีโตมีมีความสำนึกม,นมีความหูดีหูซัวอยู่ตัวนี้เมื่อมันหาโอกาสได้มันก็ขึ้นเลยตัวนี้นรกกะสิปิดกัน้นนรกกบสิบดตกเงวคือพวกมีซที่นี่คือเฮ็ดไปด้วยความสะใจด้วยความเป็นตัวของมันเองเลยบูม,มีความสำนึกนรกกะเงี้วนานน,น่าพคนพ่าพ่อค่าแม่เลยเฮตันันตลีกรรมนี่ถ้ายังมีความสำนึกได้ นั่ลกับบทบ้าหน้านเท่ากับพวกมีสาดิธิหรือพวกดี่มโหฬากธรรมะเลยมีสาิธิก็ไปถึงพวกอยากดีจากส่วนอะไรก็ให้ไปตามอารมใจไปเลยไปเลยไปเลยนี่นี่มซาดิก็ทือารมณ์ตัวเองคอมกัมเลยวะไปคือด้ำนั้นเลยแต่ฮายังมีสติมีขึ้นจากอารมณ์ได้ย่มีคำามระนึกมันก็เลยมีวิธีที่จะออกจากอารมณ์ได้ทำลายอารมณ์ได้มันเห็นมันเห็นโทษอยู่มันยังมีความเป็นโทษอยู่ มันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะบอตกตำม,มีสิทธิ์ขึ้นสู้กันไปขมาตาเห็นเเหห็็นนโทษเห็นความโบเทียงของสิ่งต่างๆธรรรมต่างๆเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวปิดก,ลกัลนรกเป็นตัวปิดกัลนรกในตัวนี้เองถ้าเราเาได้สมาธิได้สมาธิได้ความสงบใช้ชีวิตแต่เราโบเห็นโทษในสิ่งต่างๆในสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละโบเห็นโทษบเโบ เห็นเหตุของความทุกข์นี่เฮากะไปเลยตกต่ำไปเลยวิธีทางที่จะขึ้นสูงได้เอ่อเฮายังมีหลักมาใช้เขาเลยมีสิทธิ์ขึ้นได้เหมือนแบบบางเสื่ออาจีพตกต่ำอาจีพจนก็ได้เฮารวยมาเฮาก็จนเฮารวยมาแล้วก็จนอันนี้เป็นกองธรรมดาเอ่อพอธรรมบ้าอาจีพมีสิทธิ์จบ จนลดสูงลดต่ำเหมือนกันมันเป็นความธรรมดาในโลกใจหอยมีมีรักของเฮ้านะหูจักในสิ่งลอนี้โอโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็นีนแล้วสวามีหุณนละโทษนะวทุกก็คือโทษตียดหูจักยังสิล่ะตัวนี้มันเกิดมาหูอริยสัจสี่กันนัมันมีทางจะขึ้นสูงได้มันจะมีทางคือไปไปเลยความทุกข์มันจะสั้นความทุกข์มันจวเบาคือคนที่โบหูจักโทษโบเห็นโทษนันนี่ meientu pegelisan